จำพ่อไว้นะ คนมาวัดจุกกระเชิงพ่อพูดเสมอว่า เงินไม่ใช่บุญ บุญไม่ใช่เงิน จะเอาเงินมาซื้อบุญไม่ได้ มาอย่างนั้นเศรษฐีจะไม่มีทางตกนรก เพราะนั้นหลวงพ่อนี่เอาใจคนไม่เป็น จะพูดตรงๆ เราปฏิเสธไม่ได้ว่าค่าของเงินในมายาคติเนี่ย มันสามารถเอาไปทำเดรัจฉานกิจกรรมก็ได้ อริยกิจกรรมก็ได้ มันอยู่ที่คนมีปัญญาที่จะเอาไปทำเราปฏิเสธไม่ได้ว่าค่าของเงินในมายาคติเนี่ยมันช่วยสรรสร้างสิ่งต่างๆให้สำเร็จได้โดยเร็ว ถ้าไม่มีก็ลำบาก กิจกรรมที่เป็นกุศลทำไปเสร็จแล้วเราถึงจะเรียกว่าสำเร็จบุญแล้ว แต่ว่า คนที่บอกว่าทำน้อยได้น้อยทำมากได้มากไม่ใช่เงิน สิ่งที่ทำน้อยได้น้อยทำมากได้มากคือใจ ใจที่บริสุทธิ์ใจที่ตั้งใจจะทำ มันเพียรมมุ่งมั่นพยายามขวนขวายไม่ท้อถอย นี่ถ้ามีมากได้มาก ถ้ามีน้อยได้น้อยไม่ได้อยู่ที่เงิน บางคนมีเงินนิดเดียวหรือไม่มีเห็นเขาทำกันอนุโมทนาสาธุอีกนั้นกับผมจนยากเหลือเกินไม่รู้จะเอาเงินเอาทองที่ไหนมาทำ ขออนุโมทนาด้วยจิตอันเป็นกุศลมุทิตา ถ้าวาสนามีมั่งดิฉันก็จะได้ช่วยทำมั่งกับผมก็จะได้ช่วยทำมั่งเห็นแล้วชื่นใจเหลือเกินเจ้าพระคุณเออสาธุ ได้เท่ากันเลย เข้าใจนะ นี่มันอยู่ที่ใจ ไม่ได้อยู่ที่ตังค์เพราะฉะนั้นการเอาตังค์มาให้เยอะๆไม่ใช่ว่าได้บุญเยอะนะแต่อาจจะทำให้กิจกรรมนั้นไปได้เร็วแล้วเงินนั้นต้องสะอาด อ่าแล้วก็เอามาใช้ในทางที่ดีด้วยอย่างเงี้ยถึงจะเต็มเปี่ยมเลย เพราะฉะนั้นการทำบุญ อย่าไปคิดว่า เราทำเยอะแล้วจะได้เยอะ คนที่ทำบาทถึงอาจจะได้มากกว่าเราก็ได้เพราะเขามีจิตใจที่ปรารถนาที่อยากจะทำด้วยจิตที่บริสุทธิ์เลยเพราะฉะนั้นการทำบุญเอาหน้าไม่ได้อะไร